มาพบกับแม่เจ้าคุณนะคะ เช้านี้นะคะ ช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะกราบสวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็แม่แม่พ่อพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ได้ช่วยเติมคะแนนให้แม่เจ้าคุณได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ทั้งหญ้าทั้งต้นสับปะรดนะคะ ได้คะแนนจากทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ช้างชราของพวกเราสามเชือกนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นแม่มะลินะคะ ฝั่งนี้นะคะ แม่มะลิของเรานะคะ 42 ปีนะคะ ก็มีแต่ช้างชรานะคะ ทั้งสามเชือกของเรานะคะ ได้ความเมตตาจากทุกท่านนะคะ ให้แม่แม่พ่อพ่อได้ชมแม่มะลิเรากับแม่เจ้าคุณเรานะคะ ต่อไปก็ไปเจอแม่ตะวันนะคะ ที่ จัดส่วนแบ่งไว้ให้นะคะ ไปเจอแม่ตะวันกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รถสับปะรดนะคะ มาส่งที่ปางซีวิวเราแล้วนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ วันนี้ได้มีสับปะรดกินแล้วนะคะ จากคะแนนที่พวกเราสะสมไว้นะคะ3-4 วันนะคะ ก็จะได้ไปเอาสับปะรดมาให้ช้างชราของพวกเรานะคะ4 วันต่อ1คันรถนะคะ จากคะแนนของแม่แม่พ่อพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ ให้ช้างชราทั้งสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ แม่กวานก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนะคะ มีแต่คำว่าขอบคุณและก็อวยพรให้ท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็ขอให้นะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สาธุสาธุนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ ช้างชราสามเชือกของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ฝากท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ มาเจอนะคะ วันนี้นะคะ เจอแม่ตะวันแล้วก็วันนี้นะคะพ่อกวนเรานะคะ ได้ไปตัดหญ้ามานะคะหนึ่งคันรถนะคะ มาให้แม่ตะวันแม่มะลิแม่เจ้าคุณเรานะคะ ก็ได้คะแนนจากแม่แม่พ่อพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็ไปชมแม่ตะวันนะคะ กินส่วนแบ่งนะคะ ส่วนแบ่งเมื่อคืนพวกเราไลฟ์สดกันนะคะ ได้ส่วนแบ่งจากแม่ใจบุญท่านมาเหมาคะแนนให้นะคะ
ครับ
แล้วก็ช่วยเติมคะแนนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
แม่ตะวันก็ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพ่อกวานป้อนเลยค่ะ แม่ตะวันได้กินแล้วนะคะ ส่วนแบ่งจากเราเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะสำหรับท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่เมตตาช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ช้างชราสามเชือกได้ความเมตตาจากทุกท่านนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านยังเมตตาพวกเราอยู่นะคะ ก็ฝากท่านนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ฝากช้างชราทั้งสามเชือกของพวกเราด้วยนะคะ ฝากแม่แม่พ่อพ่อใจบุญทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ